นี่ก็คือกอนนอเลาเนาะค่ะเนาะ ที่เฮาสิมาฉีกนะคะ นี่เอาไปแกงนะคะนี่ ได้มาแล้วสี่หน่อนะ เดี๋ยวเฮาสิมาลุยต่อ อันนี้ก็กินได้นะคะ มันสิออกเปรี้ยวๆ จักหน่อยเนาะ แกงคือจั่งแกงหน่อไม้นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเฮาฉีกแล้วเฮาก็ตัดออก ตัวนี้มันแก่แล้วนะ เป็นหนอน แก่แล้ว ตัวใดแก่เฮาก็บ่เอานะคะเนาะ เราก็จะได้ตัดลง เก็บมา มันถมกันคักโพดนะ เพราะว่าบ่ได้มาดูแลมัน บ้านเฮาเขาก็สิกินกันแบบนี้นะคะนี่ หน่อมันนะคะ เอาแต่หนอแบบนี้นะคะนี่ เอามาแกงค่ะ แต่คนไทยเขาบ่กินนะ แต่หนูไปอันจันทบุรีนะ พวกหนูไปเห็นแล้วพวกหนูเอาไปแกง แล้วบอกอร่อยเนาะ <laughs> บ้านเพิ่นเขาบ่กินกันนะคะ แต่บ้านเฮาแซ่บดีนะคะ แบบปลูกตามหัวไฮ่หัวนาสินะ ฮ้อน โอ้ย มันนี่ฮ้อนแฮง มันเป็นบงพร้อม หนอนลง มันหนาโพด ฮ้อนแฮง มื้อนี้ฮ้อนนะ ก็ฉีกเอาแบบนี้นะคะนี่ คันบ่ใส่ถุงมือบ่ได้นะคะ อันนี้มันบาดมือเลยนะ เปลือกมันสิคมค่ะ ใบมันนะ ใบมันคมแฮง นี่ ถ้ามือหักก็ปอก ปอกคือหน่อไม้นี่แหละค่ะ กำหนึ่งก็พอกินแล้ว เฮาก็มาตัดหางมันออกนะ แล้วก็เฮาก็เอามาปอก ปอกแล้วก็เอาไปแกงใส่ใบยะนางนะคะ ใส่ใบยะนาง ใส่อันเห็ดหูหนูหั้นนะ คือเฮาแกงหน่อไม้นี่แหละ แซ่บดีนะ เดี๋ยวหนูสิปอกให้เบิ่งเด้อ นี่ได้หลายแล้ว ส่ำนี้ก็พอแกงนะคะ แกงคาบเดียวนะ บ่ต้องแกงหลายเด้อ ถ้าแกงคาบเดียวก็พอ เดี๋ยวเอามีดมาปอกให้เบิ่ง มันก็สิออกเปรี้ยวๆ จักหน่อยค่ะ คือบ่ค่อยชัดเนาะ เฮาก็ปัดแต่ว่าแถวกาฬสินธุ์นี่เขาสิกิน บ้านหนูเขาสิกินแบบนี้ค่ะ แต่ว่าทางอื่นนะบ่รู้เขากินเป็นคือบ้านหนูหรือเปล่านะ ตำข้าวเบือ ตำยะนาง ใส่หมากพริก ใส่ข้าวเบือ แล้วก็เอาลงหม้อหั้นนะ แล้วเฮาก็ปรุง บ่ต้องเอาแก่คักนะคะนี่ นี่กินดิบก็ได้นะคะ มันจะออกเปรี้ยวๆ จักหน่อย แซ่บดี เวลามาสวนนะ ตำแค่พริกมาค่ะ แล้วก็มาเอาอันนี้นะกิน กินกับข้าวนะ ยายพากินแต่ยังน้อยค่ะ พวกหนูมาก็มาแบบนี้แหละ เอาแต่แจ่วมา ตำพริกมาเลย กับข้าวบ่ต้องเอามานะ มาหากินอยู่ในสวนนี่แหละ เอามองมาใส่ปลาแถวห้วยนี่นะฮะ นี่อ่อนๆ ดีนะคะเนี่ย แซ่บดี เดี๋ยวมา เดี๋ยวสิพามาแกงเบิ่งเด้อ แต่แม่หอมมาเมื่อกี้นี่บ่ได้กินหยังเลย อันนี้มันสิเป็นอัน เขาเอิ้นริมตลิ่งเนาะ <coughs> มองลงไปแบบนี้มันก็สิเป็นห้วยนะ แต่ก่อนมันบ่ชันปานนี้นะ ปีนี้น่ะ ไม้ขอนไม้มันฝั่งทางโน้นนะ มันล่มทับกายมาทางนี้นะคะเนี่ย มันก็เฮ็ดให้น้ำมา แล้วมันก็สิตีทางนี้ขึ้นมาค่ะ ดินมันก็เลยโซะขึ้นมา ทางพุ้นมันสิเตี้ยเนาะ เพราะว่าน้ำมันสิไหลลาทางโน้น ทางนี้น้ำมันสิตีขึ้นมานะคะ มองลงไปตักน้ำหดผักนั่นนะ อันนี้สิเป็นแม่น้ำนะ แม่น้ำห้วยปราสาทนะคะ บ่แห้งนะคะ มันก็สิมีอุกลุกน้ำบังอยู่หั่นนะ แล้วก็กับอยู่ข้างบนนั่นค่ะหั่นนะ ค่ะ มันสิเป็นแอ่งน้ำอยู่เนาะ ค่ะ ก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยของกินค่ะ แบบของอีหยังเฮามากินเฮาก็สิเอามาปลูกไว้นะคะ เป็นปีๆ เฮาก็สิมาเก็บกินของเฮานะ ค่ะ กับผู้ใดไปมากะ เขาเอาแล้วเขาก็บอกนะว่า ถอนเอ้ย ข้อยเอาผักเจ้าเด้อ อีหยังซี้นะกะ เออ เอาก็เอา เดี๋ยวมันก็ยังสิเกิดใหม่นะคะ นี่เฮาก็ได้มาปลูกหมากพริก เริ่มติด เริ่มติดแล้วนะคะนี่ นะ ผู้วูแพ่แว่อยู่ แต่ทางพุ้นนะ โน่น ยังบ่ทันได้จุดนะคะ ข้างล่างลงไปนะคะ ทางเสร็จเมื่อวานนี้ค่ะ เดี๋ยวอีกจัก 3-4 มื้อเฮาก็มาจุด แล้วก็ปลูกของ คันรถไถเขาไถได้ก็สิให้รถไถเขามาไถให้บ่ หรือว่าจะใดค่ะ ที่แรกหนูว่าสิปรับดินไง ป้าแล้วบอกบ่ต้องปรับดอก ให้มันเป็นธรรมชาติเลย แล้วบอก อ่ะ ก็สิขุดปลูกเอาเนาะ แล้วก็เสียหญ้าเอาค่ะ มากับเจบิกนะคะ นี่ มันก็สิมานอนเฝ้าเป็นหมู่ตลอดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวค่อยตัดไปอีกก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวได้หลายค่อยเบิ่งกันใหม่อีกเทื่อนึงนะคะ <coughs> แม่ล่ะ นี่ได้หลายอยู่นะคะ เอารวมกันเนาะ เดี๋ยวสิปอกมาแกงเฮือนยาย มันขึ้นโคนค่ะ มันเลยลำน้อยนะ นี่ เอาลงเบิดแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวก็สิได้จุด <laughs> มันหก มันขึ้นโคนเบิดนะคะเนี่ย ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ